ก็ขอสวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบลล์อิกึนะครับ วันนี้พี่ก็จะพาน้องๆนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านไหนนะครับผมที่อยากจะเข้ามาเล่นเกมเพื่อหารายได้เสริมพิเศษนะครับผมก็สามารถ add กันมาได้ที่ @789FunG นะครับผม @789FunG นะครับเขามีเกมโคตรเยอะนะครับบริการเขาดีเยี่ยมนะครับผมแถมยังไม่พอนะครับยังไม่โกงอีกต่างหากอย่าลืมนะครับ @789FunG นะครับผมอย่าลืม add กันมาเยอะๆที่ @789FunG นะครับผมแล้วมาเจอกันในเกมครับ ไปหาช่างโตยนะครับ โดยที่เราจะพารถคันใหม่ของเรานะครับ นั่นก็คือน้องเมกานะครับผม เย้ ได้ชื่อแล้วเว้ย ชื่อน้องเมกา
น้องเลยนะ
ไม่เดี๋ยวค่อยแต่งชื่อน้องงั้นอ่ะ ก็เป็นเอาว่าผมเอารถใหม่ที่ซื้อมานะครับ เป็น KX85 นะครับ เดี๋ยวเราจะไปจูนกันที่ร้านช่างโตย TRC ขนอมนะครับ ให้ช่างโตยจูนให้ ได้ผอมก็คราวนี้แหละครับ ดูทรงละ
โอ้ก็แถมขาตั้งมาด้วยเหรอ
ครับผม
ดีนะ
โอ้โห ถ้าไม่แถมเนี่ยผมลำบากเลย พิงอย่างเดียว
ก็บ่นก็ซื้อคันละแสนกว่าต้อง ทิ้งกัน
ขาตั้งก็ไม่มี
เช็คลมมา
โหนี่ต้องวัดด้วยนะ
ต้องวัดไม่งั้นจุ๊บมันหลุด
ฮะ
หัวจุ๊บลมมันชอบหลุด
โอ้โห
ไอ้นี้เดี๋ยวถ้าหลุดบ่อยก็ต้องใส่ล็อกยางล็อกยางมันไม่จะพังง่ายเลย
อ๋อ
มันต้องมีล็อกยางข้างหน้าข้างหลังเลย
มันเป็นเทคนิคของ คนที่แข่งมอเตอร์คอร์สมาก่อน
นั่นแหละผมลืมบอกว่าเมื่อก่อนผมเล่นไอ้พวกนี้อยู่
ใช่ ช่างตัวแกแข่งรุ่นนี้มาก่อนพวกนี้มาก่อน
อ๋อเนี่ยมันต้องมีตัวล็อกอะไรเนี่ย
ไหนครับ
ตัวหลังเนี่ยมันมีล็อก
อ๋อ
เนี่ย ตัวล็อกยาง
อันนี้มันลมออกง่ายไหมช่างตัว เราต้องเติมบ่อยไหมหรือ
ไอ้พวกนี้ ตอนขี่ต้องเช็คลมเช็คน้ำหม้อน้ำ แล้วก็น้ำมันที่คาในให้ดีดูดออกมันก็มาเขย่าก่อนเพราะทูที มันจะหนักกว่าน้ำมันมันจะนอนก้น
อยู่ข้างล่าง แล้วมันไม่ได้ผสมเพราะไม่นั้นเราต้องแก่งอย่างนี้ช่างตัว
ใช่ แกว่งมันก็ไม่ได้ไม่ดี
ต้องดูดออกมาก่อนแล้วเขย่า
ดีที่สุดถ้าเราขี่ปุ๊บน้ำมันทูทีออกหมดเลยน้ำมันเพียวๆทีนี้หลับ
อ๋อ
ไม่หลับก็สึกเร็ว ให้คุณใช้น้ำมันลิตรละ 2,000 ก็ถ้า มันแยกกันอยู่มันก็ไม่มีความหมาย
โอ้ ใครจะเล่นดูให้ดี <laughs> ความลำบากมาเยือนแล้ว ความลำบากมาเยือน
มันต้องละเอียด
โอ้โห สุดยอดเลย ใช่ไหมครับ
เคยคล่อมยัง
เคยแล้วครับแล้วมันยุบ
ลองดูดิลองคล่อมแล้วทิ้งน้ำหนักเราดิ
ครับ
ดาวเนี่ยสูงประมาณเนี้ยเห็นไหมหมดเลยโชค เหลือเนี่ยช่วงเหลือนิ้วครึ่ง
อ๋อ
เครื่องยุบ อันเนี้ยมันต้องผมสนามผมพอดี
โอ้โห
น้องต้องขี่125 125ถูกด้วยจริงๆ
จริง อ๋อใช่ครับ125
พลาดแล้วไม่ได้แล้ว
125ถูกกว่า
ถูก40,000 กว่ามั้ง
ประมาณครับประมาณ
40,000 กว่า 50,000 นี่โคตรสวยเลย
โอ้โห
แต่มันไม่มีมันไม่ค่อยมีใหม่แล้วมัน
ใช่ทำไมเขาเลิกผลิตไปช่างตัว
เลิกผลิตมันตอนนี้เขาทำผลิตเสียงวะ
อ๋อ
ยุคตอนนี้ยุคสี่จังหวะไปแล้ว
ครับแล้วแรงไหมช่างตัวสี่จังหวะ
ก็แรงนี่ torque มันเยอะ
เฮ้ย สุดยอด
มันไม่มีรอบ torque เยอะน้ำมันก็ประหยัด
อ๋อเติมอะไรก็ได้อย่างนี้เหรอครับ
แต่นั่นแหละ เติมมากเติมเบนซินแล้วก็ทำเบนซินมาแต่ว่านั่นแหละมันไม่มีทูทีแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเสี่ยงว่าต้องเช็คตามชั่วโมง มันมีชั่วโมงติดไว้ตรงนี้นะถึงชั่วโมงปุ๊บต้องรื้อเปลี่ยนรื้อเปลี่ยนไม่เปลี่ยนหลับ
โอ้โห
ไอ้วัตถุดิบ maintenance ของมันอ่ะ
ครับ
ก็กำหนดชั่วโมงมาเลย
ป๊า
ถ้าขืนได้ก็ขืนไปก็ลุ้นว่าผ่าน
โอ้โหอันนี้คือเขาบอกผมมาว่า5 ชั่วโมงเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ใช้งาน5 ชั่วโมง
แต่ว่ายกล้อไม่ถึงแล้วยกล้อก็ไม่
มันนิดเดียวใช่ไหมท่านอ๋อ
นิดเดียว ไอ้นั่นคือกรณีที่ว่าเขานึกว่ามาซื้อแข่ง
อ๋อ
ขี่ ซ้อมอะไรเยอะนานหาตังค์ก่อนหาตังค์ซื้อน้ำมันก่อน
นานใช่ไหม แพงเหรอช่างตัวในตัว ลิตรละ100
ลิตรละพัน เฉลี่ยแล้วทั้งลูปทั้งอะไรทุกอย่างประมาณก็จะเกือบพันนะ
ลิตรนึงเนี่ยนะกับรถลูกที่มันแบบป๊บหมดเนี่ยนะโอ้โห เจ็บจี๊ดเลย
นั่นแหละที่เด็กชอบถามว่าเอ๊ะทำไมไม่แต่งรถแข่งแม่บอกรถแข่งมันทำง่ายอะแต่น้ำตังซื้อน้ำมัน
อ๋อในเทสกว่าจะผ่านอีกนะ
เอ้ยกว่าจะผ่าน แล้วก็ซ้อมไปได้ขี่ได้ไม่รู้กี่ชุดอะ
นั่นแหละนั่นแหละครับ โอ้โห <laughs> น้ำมันสีเหลืองไม่มีขายแล้ว
จบแล้วน่าจะไล่ต้องไล่สีฟ้าแล้ว ไอ้มีนะนั่นแหละแต่ว่าต้องไปหาแกลลอนแล้วก็ซื้อตุนไว้แล้วก็ไปไว้ในที่เย็นอะ น้ำมันจะไม่เสื่อมไม่เสีย
ครับ สีฟ้านี่คือ
ไม่พูดเล่นในสีฟ้านั่นในโอเค อย่าไปยุ่งมันเลยมันอยู่แต่มันดีที่สุดนะ
อ๋อ แพง
ใครเรามาขี่แบบนี้ไม่คุ้ม
ไม่คุ้มครับผมโอเค
แค่ซื้อรถ
แล้วพวกนี้เราจะหาซื้อได้ไหมช่างตัวน้ำมันเนี่ย
ได้
อ๋อ
แต่ยังพอมีอยู่
อ๋อ
แต่ว่าถนอมเขายกก็ถอดแล้ว
ใช่
มีเด็กหลายคนบอกว่าก็ถอด
มันถอด อ๋อนี่ที่ช่างตัวสั่งมา
มันถูกๆ300 กว่าบาท
300 กว่าบาท ถ้าอย่างของดีอันนี้เท่าไหร่ครับช่างตัว
ไอ้ของดีถ้าเป็นโมตุน พวกนั้นก็เกือบพัน ถ้าไปเชลก็พันกว่า
<laughs>
สี่เกียรอันนี้ขี่ได้แล้วยกล้อวันนี้ไม่ได้ขี่หมด
อ๋อ
ใช้ไปทำให้ก่อน
ไอ้แปลว่าไอ้สนามที่เขาขี่กันเขาขี่โหดกว่ายกล้อใช่ไหมท่านตัวใช้รอบสูงกว่าทุกอย่างสูงกว่าหมดเลย
รอบสูงกว่าขี่นานกว่า
โอ้โหแต่ยกล้อแป๊บหนึ่งมันก็ลงมันก็ผ่อนแล้ว
ยกล้อรอบไม่นั่น
อ๋อ
ไม่เคยติดเครื่องเลยเนี่ยใช่ไหม
ยังครับ
ไม่ได้เสียงเดียว
ได้ยินนิดเดียวนิดเดียวแล้วมันน้ำมันหมด
เขาใส่มาพอดีเลยนะ
ใช่ครับอ๋อผมต้องตวง
ธรรมดาไป
อ๋อธรรมดาของแบบนั้นเขาใส่พวก
ไม่รู้แต่ว่าไอ้นี่พวกนี้
อะไรครับ
KR ที่ก็รถทิปพวกอะไรก็ใช้ได้อยู่
อ๋อ
มันเป็นตัว วุ่นวายนี่แหละยิ่งกว่าไนโตอีก
จริงเหรอผมว่านะ
ไนโตก็เหมือนนี่เลยอ่ะเหมือนกันเลยเนี่ยต้องผสม
จริงเหรอครับ
ดูผสมอะไรแล้วก็มาเขย่าแล้วก็ใส่ แล้วทิ้งไว้ในระบบไม่ได้ด้วยในโตอ่ะ มันกัดหมดเลยนะใน
เวลาขี่ซ้อมเสร็จก็ต้องดูดออก
ต้องล้างระบบ
อ๋อ
นั่นแหละที่ว่าเหนื่อยขี้เกียจ
อุ้ยเหนื่อยนะอย่างนั้นนะ
เหนื่อยดิกว่าจะได้ติดเครื่อง ก็เหนื่อยแล้ว ติดเครื่องต้องลุ้นอีก
แล้วไม่ได้อะไรเลยพอบู๊เสร็จแทบไม่ได้คุ้มไม่ความคุ้มไม่มีเลย
เพราะไอ้ คนในโต เราอะไรมันจะกินอะไรตัวมันเองหมดอะ
อ๋อไหนจะสึกหรออีกอะไรอีก
เสื้อสูบก็สึกเร็ว
ดีแล้วครับช่างโตยทำรถให้ลูกค้าดีกว่า
ทำรถลูกค้าปะ
ใช่ บู๊ไปก็ไม่มีอะไรเลยไม่ได้อะไรเลย
วิ่งโชว์อย่างเงี้ย
จริงครับมันวิ่งโชว์อย่างเดียว
วิ่งโชว์ วิ่งโชว์ เดี๋ยวไม่เผื่อมีนายทุน กระเป๋าหนาๆทำได้
ก็บู๊ได้อยู่ใช่ไหมครับช่างโตย
ถ้าไม่มีนายทุนไม่ไหว คู่แข่ง
<laughs> เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
2 ลิตรนะใส่ไปเมื่อกี้เดี๋ยวจะดูว่าได้กี่รอบ
จริงเหรอช่างโตยมันกินเยอะใช่ไหม
ก็ ไม่ธรรมดาอยู่อะรถศูนย์เนี่ย
โอ้รู้เรื่องครับโอเคช่วยกันจำนะอันนี้คือใส่ไป2 ลิตรนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าได้กี่รอบ
ดูได้สักเขือไหม
<laughs> ได้เขียนไหมไม่มีไมค์ไม่มีอะไรบอกด้วย
ได้สักเขือไหม สงสัยแล้ว
เฮ้ยตื่นเต้น เย็ด รถพังแล้วแหวนหลวม ไป
ไม่น่ารักเลยผมว่าไม่ถือ เขาบอก ด่าตายเสียงแบบนี้ เสียงไหม เรียนไหมลูก
ใจเย็นนะลูก โอ้ยโอ้ยเข้าป่าช่างโตยเข้าป่า จริงเหรอครับ โอ้โห ป่า โอ้โห โอ้ยโคตรโหดเลย โอ้ยผมไม่กล้าบิดเลยอย่างเงี้ยบอกตรงเลย โอ้ย โอ้ยน่ากลัว ว้าว มันว่ะ ซึ่งตัวกล้าขี่ได้วะเนี่ย โอ้โห นักแข่งเก่านักแข่งเก่า โอ้ย โอ้เป็นผมกลัวตายห่าเลย ซ้ายของเช่งตัวจริงๆอันนี้ เต็งมาเร็ว
เก็บไม้ก่อนไม้เยอะ เดี๋ยว
แรงไหม
ลื่นไม้ล้ม เอา ทำงาน
ช่างโตยอันนี้ตกงัดใช่ไหม เอาทำไมมันดับอ่ะ
อย่างนั้นนะ โอ้โห เราขี่ให้ติดรถก่อน
มือเกือบหลุด <laughs> มือเกือบหลุด
รู้สึกเป็นไงบ้าง
น่ากลัวเอาจริงน่ากลัว แรงมากแรงแบบ หวืออ่ะ อุ้ยแรงมาก แรงมาก แรงแบบหวือเลยอ่ะ บอกเลยเตรียมหงายเลยเนี่ยจริงๆจากใจ จริงเหรอครับ ปลาช่างตัวแต่แบบนี้แรงมากเลยนะ
M R M มันกว่า
ไอ้มันกว่าอีกครับ
S 80ผมไม่เคยขี่ผมขี่ RM ขี่ YZ ขี่ CR
อ๋อ YZ
CX ครั้งแรก
จริงเหรอครับ โอ้แรงนะช่างตัวคุมได้ไงเนี่ย ดูดิดูแกเข้าโค้งดิ โอ้โอ้ โอ้ยสุดว่ะ เฮียยังสุดอะ
แกขี่มันมากเลยอะ
ตัวแข่งเก่าธรรมดาตัวเองจับก้อนดีๆ โอ้ดูแกห่อดิโอ้โห คันเร่งอยู่ในมือจริงๆ มัน มีการบอกเลี้ยวมาบอกมัน โอ้สุดจริงว่ะ สมแล้วช่างตัว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ติดต่อสนามไหม
สมแล้วครับสมแล้ว ยอม สมแล้ว โอ้
เดี๋ยวก็ติดให้ขี่ให้ชินก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ติดต่อสนามไหม
ปาด เกินว่ะ
มันต้อง คัดแบบนี้แล้วกัดฟัน ไม่เป็นไรเราก็นี่โชคมันให้ตัวเยอะ
แกขี่มันมากเลยนะ
ไม่ใช่ตัวแต่แบบว่ามันเมื่อกี้มันดีดตัวมือจะหลุด <laughs> ไอตอนที่มันแบบเจออะไรอย่างเงี้ยมันมือจะหลุดอย่างเงี้ย
มันมีรากไม้อยู่
นั่นแหละผมกลัวแบบหลุดปุ๊บหน้าลง
นั่นผมไม่กล้าส่งเมื่อกี้ถ้าส่งปุ๊บเดี๋ยวหายต้อง ยก
แรงนะช่างตัวขับโคตรแรงเลยอ่ะ โอ้โห
เนี่ยสองจังหวะมันต้อง ล่าสุดอ่ะมันเตะมันเสียงหวะไม่ได้ feel มันคนละ feel กัน
โอ้โห
ต้องเค้นอ่ะ
ใช่
คลัตช์คันเร่งคือคันเร่งต้องครึ่งคลัตช์ครึ่งอ่ะ
อ๋อ
มันรีบปล่อยหมดไม่ได้มันต้องอมไว้นิดไง
แต่คลัตช์พวกนี้มันจะหมดเร็วไหมช่างตัว
ไม่หมดเลยว่ะพวกนี้เขาออกแบบมา
เขาออกแบบโดยเฉพาะอยู่แล้ว
เฉพาะทางอยู่แล้ว
โอ้ยเอาเรื่องว่ะแรงชิบหาย
เนี่ยเว้น
ช่างตัวขับ คือ
อันนี้ไม่ได้ขี่นานแล้วเป็นปีแล้วมั้ง
อุ้ยถือว่าได้ช่างตัว
ปีแล้วไม่ได้ขี่นาน
ท้ายปัดปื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 ด ไม่ไหวอะผมขี่แบบนี้ไม่รอดอะ
ตรงนี้เล่นได้เลย เทสรถบ่อยๆตรงนี้อันนี้ไม่ได้วิ่งนานแล้วพื้นมัน ไม่ชินอ่ะ
อ๋อ ไม่ไหวจริงๆ เบาๆไปก่อนนะ ยังไงก็มือก็จะหลุด จับโคตรแน่นเลยเมื่อกี้เกือบหลุดแล้วมันตีแขนผมเลยเนี่ย
ไม่เราต้องขี่นานๆแล้วพรุ่งนี้จะรู้เลย
โอ้โหปวดโอ้โหว่าแล้ว
เมื่อยทั้งตัวเลย
ฝุ่นเข้าตาเลย
นั่นแหละฝุ่นก็ตาแดดมันส่องมาดี ปกติพวกนี้มันต้องมีหมวกมีแว่น
อ๋อ
เฉพาะ
โอ้โห แม่งเจ็บมือวะ เมื่อกี้มันดีดนี่ไงมีรอยเลย ไอ้มือคัดมันดีดนิ้ว โอ้ยปักเขาให้มันจะมีตรงขามาช่างตัว
มันมีรากไม้
ดังปื้นขึ้นถึงนี้เลย
มันมีรากไม้อยู่
ย้ำอีกทีนะครับผม @789 G นะครับต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับผมกับ @789 G รับประกันได้เลยว่าเล่นได้แล้วไม่มีการโกง ไม่มีการปิดเว็บหนีแน่นอนนะครับผมอย่าลืมนะครับ @789 G ยังรอคุณอยู่นะครับอย่าลืม
มันไม่ง่ายอ่ะ
มันทำไมมันดูยากจังท่านด้วยพอแบบนี้ปุ๊บถ้าผิดนิดเดียวนี่คือหงายเลยนะเนี่ย
เหลืองก็สีเหลืองมันไม่เป็นไรมันขี่ไปได้
อ๋อ
ตัวผสมมาเหลือไว้
ประเด็นคือหาน้ำมันให้ได้
ลิตรละ30 ซีซีผมว่า ไม่ต้องมา ดูชินรถด้วยนะเดี๋ยว
ครับ
มันจะลื่น
อ๋อ
พื้นยางเนี่ยพวกนี้มันไม่ก็เกาะ
Yo, all these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. I need to breathe, get me up and